สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องทีเด็ดแปดเซียนกันเช่นเคยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ก่อนอื่นเลยแอดขอแนะนำก่อนเลยนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆจ่ายตรงปลอดภัยแน่นอน ไม่โกงไม่เกม แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ลิงก์ที่ไว้ข้างล่าง ไม่เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นเพียงคุณเติมทุนเข้ามาเล่นก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่จะให้ทีเด็ดทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลเตะนะครับ เพื่อไม่เสียเวลามาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับเตะเวลาตีสองสี่สิบห้าทั้งหมดสามคู่นะครับ วันนี้เตะพร้อมกันเลย เริ่มที่คู่แรกเป็นลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ทีมอันดับสี่ของตารางอย่างควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวอนซีทีมท้ายตารางอย่างอันดับที่สิบเจ็ดนะครับ มาดูฟอร์มย้อนหลังสองทีมนี้นะครับ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ชนะมาสี่เกมเสมอหนึ่งส่วนสวอนซีซิตี้นี่ชนะมาแค่หนึ่งเกมแล้วก็เสมอสองแล้วก็แพ้มาสองเกมนะครับมาดู Head to Head ที่เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับ เจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีที่แล้วนี่เอง เจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่สี่นะครับ เป็นทางควีนส์ปาร์คเรนเจอร์บุกไปชนะถึงบ้านสวอนซีซิตี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ห้านัดหลังสุดหนักไปทางที่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เสมอกันครับ เสมอกันเกมแล้วก็เจ้าๆกันไปนะครับ ทีมนี้สองทีมนี้เจอกันสูสี แต่วันนี้ณปัจจุบันตอนนี้เป็นควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เป็นต่อมากเลยครับ เล่นในบ้านด้วย ฟอร์มด้วย แล้วก็ผมว่าควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ตอบต่อสวอนซีไปที่ครึ่งลูกนะครับ เกมนี้ มาต่อคู่ที่สองครับ เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับที่แปดของตารางต้องเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของบาร์นสลีย์ทีมอันดับที่ยี่สิบสี่ของตาราง ห้านัดหลังสุดของสองทีมนี้ อ่า นอตติงแฮมชนะสองแล้วก็แพ้สองส่วนบาร์นสลีย์เสมอสองแพ้สามนะครับ Head to Head ที่เจอกันเป็นทางบาร์นสลีย์ชนะเยอะกว่านะครับ แต่ว่าได้เล่นในบ้านครับ แต่ถ้าเกิดมาเยือนบ้านนอตติงแฮมนี่ก็นอตติงแฮมไปเสมอ แต่ว่าเกมล่าสุดที่ไปเจอกันเมื่อปีที่แล้วเดือนที่เก้าวันที่สามสิบนะครับนอตติงแฮมบุกไปชนะสามประตูต่อหนึ่งเกมนี้เป็นต่ออยู่แล้วด้วยฟอร์มด้วยครับดังนั้นเกมนี้ฟันธงไปทางที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อไปที่ครึ่งควบลูกนะครับ มาต่อคู่สุดท้ายของเราวันนี้นะครับ เป็นบอลเบนฟิก้านะครับ ทีมอันดับสามของตารางอยากต้องมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมบาวิต้านะครับ ทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับ เป็นลีกโปรตุเกสลีกคัพนะครับ มาดูฟอร์มย้อนหลังสองทีมนี้ครับ เบนฟิก้านี่ชนะสองเกมเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ส่วนทีมเยือนเสมอสี่เกมแพ้หนึ่งนะครับ เกมนี้นะครับเปิดมาที่เบนฟิก้าต่อลูกครึ่งเลยนะครับ มาดู Head to Head ที่เจอกันเป็นทางเบนฟิก้าชนะรวดและชนะขาดทุกนัดเลยนะครับยิงขาดดังนั้นเกมนี้ผมเล่นในบ้านผมว่าฟอร์มตอนนี้ว่าเบนฟิก้ายันอยู่แน่นอนครับ มีแน่นอนสองประตูสองประตูแน่นอนครับ ไล่บุกถล่มทีมเยือนอย่างเบาบิต้าได้แน่นอนครับ เกมนี้ต่อไปที่ลูกครึ่งนะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามเพิ่มอยากได้บอลเพิ่มก็ฝากติดตามไว้ช่องไว้นะครับ มีมาทุกวันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ